มันควรจะฉายตั้งแต่ประมาณต้นปีประมาณเดือนเมษาแล้ว แต่มันเลื่อนมาเพราะโควิดรอบ3วันสุดท้ายก่อนวันดูหนังนะ ผมนี่คือเปิด Netflix แล้วก็รีบดูต่อให้จบกระแสคือดีมากๆนะครับ คือผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงความ feel good ของตัวเรื่องจริงๆ เอาเนื้อเรื่องในซีรีส์มาตัดใหม่ เพราะเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องนี้เขาจะเป็นการเล่าในมุมมองใหม่ใช่ไหมถ้าจะเทียบกับการผสมอาหารก็แบบว่าเหมือนเป็นการคนให้เข้ากันอะไรอย่างนี้นะ สมมุติผมไปซื้อน้ำร้านหนึ่ง พอซื้อน้ำเสร็จแล้วพอผมเดินออกมาก็สะดุดขาล้ม ถ้าคุณคิดถึงคู่ไบรท์กับวิน หรือว่าคู่สารวัตรกับไทในเรื่องนะครับไม่ควรพลาดครับ ซีรีส์เขามีตั้ง 13 ตอนแต่ย่นเวลาให้ได้ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี่ยโหผมก็รู้สึกสนใจตรงนี้ว่าเอ้ยเขาจะเอาทำออกมายังไง มันจะทำออกมาดีแค่ไหน แต่ก่อนเนี่ยผมค่อนข้าง anti ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะดูจบไป 2-3 เรื่องแล้ว ก็อยากจะบอกตรงนี้เลยว่าไปดูเถอะครับ แล้วคุณจะหลงรักพวกเขา ไม่อยากให้ใครมาคั่นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน จะไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า อุ๊ยเปิดรายการแล้วเหรอ เอาใหม่เอาใหม่อุ๊ยลืมเปิดรายการเอาใหม่ take สอง สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube สวัสดีแฟนๆช่องของเราและสวัสดีแฟนหนังวายทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Review มั่วๆกันอีกแล้วนะครับ กลับมาแล้วในรูปแบบใหม่นะจ๊ะเป็นรายการที่เราจะ Review หนังหรือซีรีส์ที่เราชอบที่เราดูมาแล้วเราจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังได้ดูกันนั่นเองนะครับและกลับมาในรูปแบบใหม่นั่นก็คือการตั้งกล้องแบบนี้นั่นเอง คือก่อนเข้าเรื่องนี้ผมต้องขอโทษคุณผู้ชมจริง ๆ เลยนะที่ห่างหายไปนานถึง1 เดือนไม่ใช่อะไรหรอกครับคืองานมหาลัยช่วงนี้งานมหาลัยมันเริ่มเยอะขึ้นจนไม่มีเวลาได้นั่งตัดคลิปนะครับถามว่าผมไปถ่ายคลิปใหม่มาไหมถ่ายแต่ว่าไม่มีเวลาตัด เพราะว่าคืองานมหาลัยก็เยอะจริงๆเพราะว่าคือเวลาตัดก็ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับและเรากลับมาแล้วใน <laughs> จะพูดยังไงดีวะเดือนละคลิปอย่างนี้เหรอเดือนละคลิปลงเดือนละคลิปอย่างนี้ <laughs> ขอโทษจริงๆครับขอโทษจริงๆจะพยายามทำแต่ขอโทษนะครับแต่ถ้าใครรู้สึกเบื่อๆก็ไป follow ได้นะครับอ่ะขึ้นเลยแล้วกันใครรู้สึกเบื่อๆไม่รู้จะดูอะไรใน YouTube ไป follow ใน TikTok Facebook Page IG Twitter ด้วยไป follow ให้หมดนะครับแล้วคุณจะไม่เหงาถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จะดูอะไรใน YouTube ก็ไปติดตามในช่องทางนี้ได้เลยนะจ๊ะและหนังที่เราจะไป Review ในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่แฟนๆทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอมาตั้งแต่ได้ยินข่าวจนตอนแรกมันควรจะฉายตั้งแต่ประมาณต้นปีประมาณเดือนเมษาแล้วแต่มันเลื่อนมาเพราะโควิดรอบ3ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องระบาดอะไรแบบนี้มันจะระบาดบ่อยนักเลยพอระบาดปุ๊บโรงหนังก็ปิดยาวเลยพอเปิดปุ๊บโรงหนังก็เปิดแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้เข้าหลายๆคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับและเรื่องที่เราจะมา Review กันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องเพราะเราคู่กัน The Movie เอาจริงๆเลยคือพอผมเพิ่งรู้ว่าเรื่องนี้จะฉายลงใช่ไหมด้วยความที่เรื่องนี้ผมก็ดูไอ้เรื่องเพราะเราคู่กันเนี่ยที่เป็นเวอร์ชันภาคแรกสุดเลยนะคือผมก็ดูแล้วคือผมก็ดองตอนนั้นผมดองไว้ประมาณครึ่งเรื่องน่าจะประมาณเกินครึ่งเรื่องหน่อยๆได้แล้วพอรู้ว่ามันจะเข้าปุ๊บวันสุดท้ายก่อนวันดูหนังนะผมนี่คือเปิด Netflix แล้วก็รีบดูต่อให้จบจนตอนนี้ก็ยังดูไม่จบนะเหลือแค่ตอนหนึ่งตอนสุดท้ายนะครับคือยังไม่รวมภาคยังคู่กันที่เป็นภาคต่อด้วยนะก็บอกเลยว่าเรื่องนี้ตอนที่ on air ครับปี 2020 กระแสคือดีมากๆนะครับคือผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงความ feel good ของตัวเรื่องจริงๆและคือตรงบางช่วงผมดูแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ใช่หนังวายไม่ใช่ซีรีส์วายเว้ยแม่งเหมือนเป็นหนัง comedy อะแต่พอดูไปดูมาพอดูจนเกือบจะจบปุ๊บผมรู้สึกว่าเอ้ยแบบนี้แหละลงตัวดีแล้วมันมีความ feel good แบบสบายๆปนดราม่าหน่อยๆให้แบบมันกลมกล่อมถ้าจะเทียบกับการผสมอาหารก็แบบว่าเหมือนเป็นการคนให้เข้ากันอะไรอย่างนี้นะอ่ะฉะนั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่การ Review กับเรื่องนี้กันเลยนะครับไป ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะครับเราต้องขอเกริ่นกันก่อนเลยนะครับว่าเพราะเราคู่กัน The Movie เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้มันจะเป็นการเล่าในมุมมองใหม่ซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นในตัวอย่างมันก็มาดูเหมือนเขาไม่ค่อยมีอะไรมากเห็นฉากใหม่มันก็ดูเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการเอาฉากเก่าๆในซีรีส์ต้นฉบับมาใส่มายำๆให้มันเป็นตัวอย่างนะซึ่งพอผมดูไปแล้วก็แบบ จะพูดยังไงดี คือจำได้แหละว่าตอนนั้นน่ะคือก่อนที่มันจะมี The Movie ผมก็ดองซีรีส์ไม่นานมาก ผมก็ดูไปดูไป พอใกล้จะถึงวันปุ๊บผมก็นั่งดูต่อให้จบ จะเรียกว่าจนจบไม่ได้น่าจะต้องเรียกว่าเกือบจบมากกว่า เรื่องราวก็ไม่มีอะไรมากครับผม มันก็จะเป็นแบบว่า คือในช่วงแรกๆจนเกือบตอนท้ายเลยเนี่ย คือมันเหมือนเอาเนื้อเรื่องในซีรีส์มาเว้ย เอาเนื้อเรื่องในซีรีส์มาตัดใหม่ เพราะเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องนี้เขาจะเป็นการเล่าในมุมมองใหม่ใช่ไหมแล้วคือแบบอ้าวถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มี 13 ตอน เฮ้ยเรื่องนี้มี 13 ตอน แล้วเขาเอามาเล่าในมุมมองใหม่อย่างนั้นอย่างนี้มาตัดใหม่อย่างนี้ คือเขาจะทำแบบนี้ได้ยังไง อันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกน่าสนใจนะครับ ซีรีส์เขามีตั้ง 13 ตอนแต่ย่นเวลาให้ได้ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี่ย โอ้โห ผมก็รู้สึกสนใจตรงนี้ว่า เอ้ย เขาจะเอาทำออกมายังไง มันจะทำออกมาดีแค่ไหน แล้วคือระหว่างที่เล่าตั้งแต่เอาฉากนู้นฉากนี้มาฉากนี้ซีรีส์มาตัดตัดตัดมันก็จะมีเสียงคนพูด มันจะมีเสียงคนพูดคนเล่ามาเลย ก็เป็นเสียงสารวัตรกับทายนี่แหละไม่ใช่ใครที่ไหน คือเสียงคนพูดสมมติเป็นเรื่องเรื่องนึงมีเหตุการณ์เล่าอย่างหนึ่งพอจบเหตุการณ์นั้นปุ๊บมันก็จะมีเสียงคนพูดแบบและนั่นแหละก็คือเรื่องราวของผม สมมุติผมไปซื้อน้ำร้านหนึ่งพอซื้อน้ำเสร็จแล้วพอผมเดินออกมาก็สะดุดขาล้มน้ำหล่นไอ้นี่หล่นแล้วคนก็หันมามอง แล้วเสร็จแล้วก็จะมีเสียงผมพูดว่านั่นแหละชีวิตที่บัดซบของผมอะไรประมาณนี้เลย แต่จะว่าไปพอเอามาทำแบบนี้ผมว่ามันก็ดูมีความ cinematic ดีนะมันจะเหมือนเป็นการแบบว่าย้อนเวลาย้อนความทรงจำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมและนอกจากนั้นนะครับสิ่งที่เราจะได้เห็นนั่นก็คือฉากอื่นๆที่เขาเอามาใส่เพิ่มเติมนั่นเอง อย่างแรกเลยก็คือฉากในซีรีส์แหละครับ อาจจะเป็นแบบว่าฉากที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาใส่เป็นส่วนขยายอะไรเงี้ย หรือถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ deleted scene แหละ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเล่นความรู้สึกของแฟนๆ หรือว่าคนดูให้แบบรู้สึกอินกว่าเดิมให้แบบเข้าใจถึงเนื้อเรื่องมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ช่วยขยาย เพราะว่าบางฉากก็เราก็ไม่ได้เห็นในซีรีส์นะ เพราะผมรู้สึกได้เลยว่าตอนที่ผมดูในซีรีส์ถ้าเทียบกันกับในภาค The Movie ที่ผมดู ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างที่แบบว่ามาใส่เพิ่มเป็น extended version อะไรอย่างนี้ แบบต่อเติมขยายให้มันยาวขึ้น ให้มันเคลียร์ให้มันละเอียดมากขึ้น ให้มันเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้เลย หรือว่าจะเป็นพวกฉากอื่นๆ ที่เป็นฉากใหม่ เป็นฉากที่เขาถ่ายมาเพื่อเอามาใส่ในหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะ และแน่นอนที่เราจะต้องได้เห็นนั่นก็คือตอนจบของเรื่อง ซึ่งก็เป็นฉากใหม่เช่นกันนะครับ ตอนจบเนี่ยผมก็รู้สึกประทับใจนะ ก็รู้สึกประทับใจดี ผมก็รู้สึกอินกับมันดี แบบอยู่กันไปนานๆนะสองคนนี้อยู่กันไปนานๆจนแก่เลย น่ารักมากแบบ มันทำให้ผมรู้สึกรักพวกเขามากกว่าเดิมแบบผมชอบมากเลย ฉากจบผมรู้สึกว่ามันประทับใจนะ ฉะนั้นนะครับผมอยากจะบอกทุกๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่ว่า ถ้าคุณชอบซีรีส์เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคคู่กันหรือว่ายังคู่กันทั้งสองภาคนี้ ถ้าคุณรักซีรีส์เรื่องนี้ไม่ควรพลาดครับ ถ้าคุณคิดถึงคู่ไบรท์กับวิน หรือว่าคู่สารวัตรกับพายในเรื่องนะครับก็ไม่ควรพลาดเหมือนกัน แต่ถ้าคุณอยากจะเห็นอะไรใหม่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากซีรีส์หรือว่าอยากจะเห็นฉากใหม่ๆเพิ่มเติม เนื้อเรื่องใหม่ๆ อะไรที่มันใหม่ๆ พูดง่ายๆ ก็คือน่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่มันต่อจากภาคยังคู่กันเลยแบบเป็นเรื่องอะไรใหม่ๆ เป็นเรื่องราวใหม่ๆ new story อะไรอย่างนี้ คุณอาจจะผิดหวังนะครับ คือที่ผมบอกว่าผิดหวังเนี่ยคือผมไปอ่านมาแล้ว ผมไปส่องแท็กใน Twitter ก็มีคนบอกผิดหวัง บางคนบอกผิดหวัง คือง่ายๆคือเรื่องนี้มันก็จะมีเสียงแตกเป็นสองเสียงแบบบางคนบอกว่าเออดี บางคนบอกว่าดี บางคนบอกว่ารู้สึกผิดหวัง บางคนเฉยๆ บางคนไม่ชอบ เรื่องนี้จากที่ผมไปอ่านในทวิตมาไปอ่านรีวิวในทวิตมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีเสียงแตกออกมาเป็นหลายเสียงเลยนะฮะ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมบอกว่าคุณอาจจะผิดหวัง ถ้าคุณอยากจะเห็นอะไรใหม่ๆกว่านี้ ซึ่งความรู้สึกของผมเนี่ยพอนึกกลับไปแล้วผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าเรื่องนี้แม่งเล่นง่ายไปหน่อย มันเล่นง่ายไปจริงๆนะ มันเล่นง่ายไปหน่อย เล่นง่ายยังไง เราจะอธิบายให้ฟัง เล่นง่ายที่ว่าคือแม่งเอาซีรีส์มาตัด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 มาตัดใหม่ตัดใหม่มาตัดใหม่แค่นั้นเลย แล้วคือฉากที่เป็นฉากใหม่ๆ คือแม่งน้อยมาก ฉากใหม่ๆนะคือส่วนใหญ่คือมาประมาณเกือบท้ายๆเรื่องเลย แต่ที่เหลือคือจะเป็นพวกซีรีส์ แล้วก็จะมีพวกส่วนขยาย ก็คือฉากที่ไม่ได้ใช้หรือว่ามาต่อเพิ่มเติมอะไรของนั้นในส่วนของซีรีส์แค่นั้นอ่ะ จุดนี้แหละคือจุดที่มันดูเป็นข้อเสีย จะเรียกว่าข้อเสียไหมเอาเป็นว่าเรียกว่าข้อเสียไปเลยแล้วกัน เพราะว่าผมว่ามันก็ดูเล่นง่ายไป มันดูเล่นง่ายเกินไปหน่อย คือแม่งเหมือนดูสรุปอะไรอย่างนั้นเลย เอามาย่นให้มันสั้นลงอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับบางคนถ้าคือเขาชอบเขาก็ชอบไปเลย บางคนถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลย บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเออเหมือนเราได้มาย้อนความทรงจำก็ยังอินกับมันได้ คือถึงมันจะดูเล่นง่ายไปผมก็ยังรู้สึกอินกับมันได้อยู่นะครับผม ซึ่งไอจุดที่เป็นข้อเสียเนี่ยมันก็ยังมีข้อดีอยู่นะ ข้อดีที่ว่าก็คือคนที่ไม่เคยดูซีรีส์มาก่อนเลยแบบว่าเอ้ยเพราะเราคู่กัน The Movie จะฉายลงนะว่าไปดูกันป่ะเอ้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูซีรีส์เลยอะทำไมดีอะยังไม่เคยดูซีรีส์สักเรื่องเลยมันมีซีรีส์เขากี่เรื่องก็ไม่รู้แล้วยังไม่ได้ดูเลยก็ไม่รู้เรื่องจะดูรู้เรื่องไหมอะนี่แหละคือข้อดีของจุดที่ผมจะพูดถึงนะครับข้อดีก็คือคนที่ไม่เคยดูซีรีส์มาก่อนเลย ก็ดูได้ดูแล้วคือรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าคุณอยากจะรู้สึกอินกับมันมากกว่าเดิม พอดูเรื่องนี้จบก็ไปดูตัวซีรีส์ต่อก็ได้ ตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยไปดูซีรีส์ก็ไปดูอันนั้นได้ ก็ถือว่าเป็นสรุปเนื้อเรื่องไปในตัวเลย ด้วยความที่ตัวซีรีส์เนี่ยมันก็ทำดีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วพอมาทำเป็นหนังเนี่ยถึงแม้ว่าเอามาตัดใหม่แล้วก็เพิ่ม detail อะไรบางอย่างให้มันดูชัดขึ้นนะ ถ้าจะให้ถามว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงสำหรับผมนะมันก็ไม่ได้ดีมาก และมันก็ไม่ได้แย่มากเช่นกัน ถึงมันจะมีจุดข้อเสียแต่ว่า มันก็ยังไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ ฉะนั้นนะครับใครที่กำลังตัดสินใจไปดูเรื่องนี้อยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับของไบร์ทวิน หรือว่าคุณจะชอบดูหนังวายหรือว่าคนที่ไม่ใช่ แต่ว่าอยากดู อยากสัมผัสถึงความซึ้งความฟินของเรื่องนี้นะครับ ก็อยากจะบอกตรงนี้เลยว่าไปดูเถอะครับ แล้วคุณจะหลงรักพวกเขา ไปดูแนะนำให้ไปดู ยิ่งใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์มาก่อนเนี่ยให้ไปดูเลยนะครับบอกเลยว่าดูแล้วรู้เรื่องแน่นอน แล้วถ้าอยากไปดูซ้ำก็ไปดูตัวซีรีส์ต่อก็ได้เพิ่มความฟินและความอินของตัวซีรีส์ฉะนั้นนะครับคะแนนของเรื่องนี้นะครับเพราะเราคู่กัน The Movie นะครับผมจะให้คะแนนอยู่ที่ เอาไปเลยครับ 8.5 เต็ม 10 นั่นเอง แล้วตอนนี้ที่ผมลงคลิปเนี่ยคิดว่าไม่รู้หนังมันจะออกหรือยังแต่คิดว่า แต่ว่ามันฉายไปประมาณเกือบ 2 อาทิตย์ได้แล้ว น่าจะเกือบ 2 อาทิตย์ได้แล้วฉะนั้นใครที่ดูไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจ แล้วก็อย่าไปดูเถื่อนด้วย <laughs> รอเขาเอามาลงใน Netflix นะครับ หรือไม่ก็แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ คือต้องบอกตรงนี้เลยว่าซีรีส์วายหนังวายของบ้านเราเนี่ยมันกลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วนะครับ เราจะต้องอธิบายกันก่อนว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรซอฟต์พาวเวอร์มันก็จะเป็นแบบว่าสิ่งที่แบบขับเคลื่อน มันเป็นสิ่งที่เป็นอิทธิพลและแบบขับเคลื่อนแบบค่อยๆขับเคลื่อนแบบนุ่มๆอะไรเงี้ยอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่คือมันทำให้แบบแพร่กระจายไปอย่างแพร่หลายและคือตอนนี้คือซีรีส์วายของบ้านเราเนี่ยก็มีเยอะมากๆ ผมก็คิดว่าก็คงจะดูไม่หมดนะครับซึ่งต่างชาติเขาก็ดูหนังแนวนี้ของบ้านเรากันเยอะนะฉะนั้นก็สิ่งที่ผมอยากเห็นเลยคือตอนเนี้ยมันก็มีเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่มันพยายามจะทำแบบเป็นแนวใหม่อะไรเงี้ยนะครับสิ่งที่ผมคาดหวังเลยคืออยากจะเห็นอะไรที่มันใหม่ๆมากกว่าเดิมด้วย แล้วก็อยากจะเห็นอะไรที่แบบดูแล้วแบบมันปังแล้วคือมันทำให้มันก้าวกระโดดในเรื่องดีๆเจ๋งๆแล้วก็พล็อตแนวที่มันทำให้แบบ ว้าว Amazing คือผมก็ดูก็เพิ่งมาดูจนจบแค่ไม่กี่เรื่องคือแบบไม่ได้ดูจนจบทุกเรื่องนะ แต่ก่อนเนี่ยผมค่อนข้างแอนตี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะครับ น่าจะสมัยซีรีส์เรื่องLove Sick นะครับ ตอนนั้นคือนานมาก ตอนนี้ก็น่าจะดูจบไป2-3เรื่องแล้วพอผมดูปุ๊บผมรู้สึกว่า มันเปิดโลกมากๆ <laughs> คือแบบความรักมันเป็นสิ่งสวยงามแบบมันน่ารัก มันก็อะไรอะไรมันก็คือความรักอะมันคือสิ่งที่สวยงามอะถูกไหมล่ะ ฉะนั้นนะครับผมคิดว่าถ้ามีหนังแนวนี้ ถ้ามีซีรีส์แนวนี้อะไรอย่างนี้อีกผมอยากเห็นอะไรที่มันปังๆ ฉะนั้นต่อไปถ้าเราเห็นอะไรใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มันก้าวกระโดดแน่นอนนะครับสำหรับวงการหนังวายของบ้านเรานะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Review มั่วๆกับการ Review หนังเรื่องนี้นะครับผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วย หรือว่าใครรู้สึกมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ชอบไหมชอบไม่ชอบรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้รู้สึกว่าอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้มาคุยกันได้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมไปกดติดตามทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page YouTube TikTok Twitter แล้วก็ IG นะครับไป follow ให้หมดทุกช่องทางนะครับแล้วคุณจะไม่รู้สึกเบื่อแน่นอน ถ้าผมไม่ลงคลิปใน YouTube นะ <laughs> ฉะนั้นนะครับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับกับรายการ Review มั่วของเรานะครับได้หมดเวลาลงแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้วู้เดี๋ยวให้น้องสารวัตรโบกมือบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนแล้วก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะจุ๊บจุ๊บ